สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 24 นะครับผม สำหรับวันที่ 24 แอดมินให้อยู่ที่ 0 กับ 2 สำหรับ 2 ดับไปนะครับผม ก็มาเฉพาะ 0 นะครับผมมา 01 สายวิ่งสายรูดนะครับผมแล้วก็ 08 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมา 44 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 25 ชอบก็คอยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่ 2 กับ 3 2 มี 2 1 2 4 2 5 2 7 และก็ 28 สำหรับ 3 นะครับผม 3 4 3 5 3 6 3 7 แล้วก็ 38 สำหรับตัวกันนะครับผม 07 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 2 2 3 3 5 5 และก็ 7 7 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 6 2 1 0 2 5 1 3 4 และก็ 1 3 7 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ